พ่นยา สาม สูบ สามทับสี่ ธรรมดา ชนกับเครื่อง หกจุดห้า แรง รอบแรกเราจะลองกับด้ามพ่นยา สาม ฟุต รัศมีส่งไกลได้ เจ็ดถึงแปด เมตร ระยะพ่นฝอยได้ถึง หนึ่งถึงสาม เมตร รอบเดินเบาเดินเสถียรน้ำแรง ทดลองกับปืนแรงดัน ปืนแรงดันรัศมีส่งไกลได้ไกล เก้าถึงสิบสอง เมตร รัศมีพ่นฝอยกว้าง สามถึงสี่ เมตร สามารถพ่นได้อย่างครอบคลุมพื้นที่ และได้เรื่องของระยะทางการส่งที่ค่อนข้างไกล น้ำแรง สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ
เกษตรออนไลน์ส่งไวของถูกและดี